นี่จะให้เพื่อนๆชมใกล้ที่สุดเลยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เสมือนส่ององค์จริงเลย เนี่ยเนื้อ เนื้อ พิมพ์พุทธศิลป์ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ เนื้อมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตี ที่ต้องมีในพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นขั้นสูงสุดนี่ผมจะให้เพื่อนย้ำเลยเพื่อน เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆเนี่ย มีที่เดียวบนพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยหนึกนุ่มนวลฉ่ำเนี่ย เนื้อคล้ายๆขนมเทียนขนมตุ๊บปั๊บเนี่ย เป็นเนื้อ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย คล้ายๆมีชีวิตมองดูคล้ายๆมีชีวิต เพราะลิขิตพระทำมือด้วยมวลสารวัสดุอันเป็นมงคล ที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิด เนี่ยให้เพื่อนดูเนื้อเลย ดูเนื้อดูพิมพ์ เนี่ย ดูพิมพ์ ดูธรรมชาติริ้วร่องรอย เนี่ย การปาดสมัยยุคโบราณนะการปาดในพระสมเด็จวัดระฆังแล้วแล้วก็ดูพิมพ์ พิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์ใหญ่พระประธาน เนี่ย เนื้อมวลสาร วัสดุอันเป็นมงคล เนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุด มีน้อยหายาก ขอเพื่อนๆจงจดจำเถอะ ลองไปค้นหาดู เนี่ยแล้วก็ริ้วร่องรอยเนี่ย เป็นใบประกันขั้นสูงสุดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ผมย้ำแล้วก็ฟันธงทุกครั้งทุกคลิป ต้องมีในพระสมเด็จวัดระฆังคือริ้วร่องรอยสิบสามประการ ที่ท่านบรมครูได้เขียนได้ชี้ทางไว้อย่างยุติธรรมเป็นที่สุดแล้ว ถ้าไม่เกิดไม่มี ริ้วร่องรอยนี้คือไม่มีใบประกันนะ ไม่ใช่วัดระฆังทันทีเลยเพื่อนเนี่ย ผมจะถ่ายช้าๆให้เพื่อนๆได้เห็น เนื้อมวลสาร ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นใบประกัน ขั้นสูงสุด ขั้นสูงสุดเป็นใบประกันขั้นสูงสุด เนี่ยเพื่อนดูเนื้อนะ ดูเนื้อพระสมเด็จเนี่ย ยากที่สุดที่ผมบอกว่ายากที่สุด เนี่ย การตัดแกะแบบแม่พิมพ์ยุคโบราณ เนี่ยเนื้อหนึกนุ่มนวลฉ่ำเนี่ย พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ เนื้อมวลสารต้องถูกทำ ริ้วสามหลัก พิมพ์เนื้อธรรมชาติ ต้องเด็ดขาดในพระสมเด็จวัดระฆัง ย้ำเลยต้องเด็ดขาดพระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าไม่มีไม่ยัง ไม่ใช่วัดระฆังทันที ขอโชคดีวัดระฆัง